สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคน วันนี้ก็อยู่กับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับครูโบเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับการจำแนกสิ่งของไปใช่ไหมคะ ว่าการจำแนกสิ่งของเป็นแบบไหน ก็คือการจำแนกของที่มีลักษณะเหมือนกัน ให้อยู่กลุ่มเดียวกัน ของที่มีลักษณะแตกต่างกัน ให้อยู่คนละกลุ่ม ถูกต้องไหมคะซึ่งกิจกรรมในวันนี้คือกิจกรรมที่สาม จำแนกสิ่งของได้อย่างไร เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจำแนกสิ่งของนั่นเองค่ะ เด็กๆลองทายสิคะ จะตอบกันได้ไหมเอ่ย เด็กๆลองมาตอบคำถามกับครูโบกันนะคะ หนึ่ง การจำแนกประเภทคืออะไร คืออะไรเอ่ย เด็กๆบอกครูโบได้ไหมคะ สอง การจำแนกประเภทนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือไม่อย่างไร เอ๊ะ นั่นสิ การจำแนกประเภทนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้หรือเปล่านะ เด็กๆเก็บไปคิดนะคะ พอจบจากการทำกิจกรรมกับครูโบแล้วเนี่ย ครูโบก็จะถามคำถามนี้ย้ำกับเด็กๆอีกรอบหนึ่ง เด็กๆต้องตอบได้นะ กิจกรรมที่สามนะคะ จำแนกสิ่งของได้อย่างไร จุดประสงค์ของกิจกรรมนะคะ ให้เด็กๆเปิดแบบบันทึกกิจกรรมไปที่หน้า สิบเจ็ด เลยนะคะ จุดประสงค์ของกิจกรรมจะเขียนไว้ในหน้า สิบเจ็ด นะคะ กิจกรรมนี้นะคะ ทำกิจกรรมนี้สังเกตและจำแนกประเภทสิ่งของตามลักษณะที่เหมือนหรือแตกต่างกัน เด็กๆจะได้ใช้ทักษะในการสังเกต เด็กๆจำได้ไหมคะว่าการสังเกต ใช้ประสาทกี่ประเภท ใช้ประสาทสัมผัส ห้า ประเภทใช่ไหมคะ ได้แก่อะไรบ้าง ใช้ตาดู ใช้หูฟัง ใช้จมูกดมกลิ่น ใช้ลิ้นรับรส แล้วก็ใช้มือในการสัมผัสสิ่งของใช่ไหมคะ นั่นเลยค่ะ วันนี้เด็กๆจะได้ใช้ทักษะในการสังเกต แต่เอ๊ะจะเป็นทักษะในการสังเกต รูปแบบไหนนะ จะเป็นใช้ตาดูหูฟัง หรือว่าใช้จมูกดม เด็กๆลองเดากันดูนะคะ ว่ากิจกรรมจำแนกสิ่งของในวันนี้เราจะใช้ ทักษะไหนนะคะ แล้วก็เป็นอีกทักษะหนึ่งนะคะ ที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้ก็คือทักษะจำแนกประเภทนั่นเอง ซึ่งการจำแนกประเภทก็จะแบ่งตามกลุ่ม ลักษณะที่เหมือนกันก็ไว้ด้วยกัน ลักษณะที่แตกต่างกันก็จะไว้ คนละกลุ่มกันนั่นเองค่ะ ทำอย่างไรนะคะทำอย่างไรนะคะ ข้อที่หนึ่ง สังเกตลักษณะของกระดุมแต่ละเม็ดว่ามีลักษณะอะไรเหมือนกันและแตกต่างกัน สอง ร่วมกันอภิปรายเลือกลักษณะของกระดุมที่จะนำมาใช้ในการจัดกลุ่ม เช่นสี ขนาด รูปร่าง สาม จำแนกหรือแยกกระดุมเป็นกลุ่มตามลักษณะที่เลือกไว้ในข้อสอง โดยให้กระดุมที่มีลักษณะเหมือนกันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน บันทึกผล ซึ่งเด็กๆจะบันทึกผลลงไปในหน้า สิบเจ็ด นะคะ หน้า สิบเจ็ด หน้าเดียวหรือเปล่า มีหน้า สิบเจ็ด นะคะ ส่วนหน้า สิบแปด จะเป็นฉันรู้อะไร และหน้า สิบเก้า ก็เป็นฉันรู้อะไรนะคะ ข้อที่สี่นะคะ นำเสนอผลการจำแนกกระดุมและเปรียบเทียบกับเพื่อนกลุ่มอื่นๆ ซึ่งตอนนี้เราไม่ได้เรียนที่โรงเรียนนะคะ เด็กๆก็จะมาเปรียบเทียบกับผลของครูโบ โอเคไหมคะ ซึ่งเกณฑ์ที่เราจะใช้วันนี้จะเป็นเกณฑ์อะไรนะ จะเป็นลักษณะของกระดุมแบบไหนที่เราจะใช้ อืม มาตอบคำถามหลังจากที่เราอ่านทำอย่างไรกันนะคะ หนึ่ง กิจกรรมนี้สิ่งของที่นักเรียนต้องจำแนกคืออะไร เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเราอ่านไปแล้วเมื่อกี้นี้ เราต้องจำแนกอะไรคะ คำตอบก็คือกระดุมใช่ไหมคะ ครูโบก็โชว์รูปให้เด็กๆได้ดูแล้ว ว่าวันนี้เราจะจำแนกกระดุมออกเป็นประเภทออกเป็นกลุ่มต่างๆนั่นเอง ข้อสอง ก่อนการจำแนกนักเรียนต้องทำอะไรบ้าง นั่นสิคะ ก่อนที่นักเรียนจะจำแนกกระดุมออกเป็นกลุ่มต่างๆเนี่ย เด็กๆต้องทำอะไรก่อน หรือครูโบซึ่งเป็นตัวแทนของเด็กๆเนี่ยต้องทำอะไรก่อน คำตอบก็คือสังเกตลักษณะของกระดุมแต่ละเม็ดใช่ไหมคะ ซึ่งหลังจากจบ สไลด์เนี้ยครูโบก็จะพาเด็กๆไปสังเกตลักษณะของกระดุมแต่ละเม็ดค่ะ ว่ามันมีลักษณะหน้าตารูปร่างแบบไหนนั่นเอง ข้อสาม จำแนกกระดุมโดยใช้สิ่งใดอ่าเราจะจำแนกกระดุมโดยใช้สิ่งใดคะ ใช้ลักษณะของกระดุมที่ใช้สังเกตใช่ไหมคะ เราจะใช้ลักษณะอะไรก็ตาม อาจจะเป็นสี รูปร่างรูปทรง ขนาด หรือว่าวัสดุที่ใช้ทำอะไรก็ได้ที่เด็กๆสามารถเลือกมาใช้ในการจำแนกประเภทของกระดุมออกเป็นกลุ่มๆได้นะคะ โดยใช้ ตาในการสังเกตนั่นเองค่ะ ข้อสี่นะคะ เมื่อจำแนกเสร็จแล้ว นักเรียนต้องทำอะไรบ้างอ่าหลังจากที่จำแนกเสร็จแล้ว เด็กๆหรือครูโบเนี่ยจะต้องทำอะไรต่อ คำตอบก็คือนำเสนอผลการจำแนกให้เพื่อนกลุ่มอื่นฟัง อย่างที่ครูโบบอกว่าเราไม่ได้ทำกิจกรรมที่โรงเรียน เด็กๆสามารถลองทำกิจกรรมนี้ที่บ้านได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้กระดุม แต่ใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้ที่มีรูปร่าง มีสี มีขนาดแตกต่างกัน เด็กๆสามารถใช้มาจำแนกประเภทไปตามๆไปพร้อมๆกับครูโบได้เลย โอเคไหมคะ อ่าถ้าเด็กๆพร้อมที่จะไปทำกิจกรรมกับครูโบแล้ว ก็ไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ มาค่ะ มาทำกิจกรรมจำแนกสิ่งของได้อย่างไรกับครูโบนะคะ ซึ่งสิ่งของที่เราจะจำแนกในวันนี้ก็คือกระดุมนั่นเอง ซึ่งก่อนที่เราจะทำกิจกรรมจำแนกสิ่งของหรือจำแนกกระดุมกัน ครูโบก็จะพาเด็กๆสังเกตลักษณะของกระดุมแต่ละเม็ดก่อนว่ามีลักษณะยังไงนะคะ แบบแรกนะคะ เป็นแบบกลม อ่า เด็กๆเห็นไหมว่ามันกลมนะคะ แบบที่สอง ก็ กลมเหมือนกันนะคะ แต่ขนาดเมื่อเทียบกับแบบแรกเป็นยังไงคะ ขนาดแตกต่างกันถูกต้องไหมเอ่ย อ่า เราได้ข้อเปรียบเทียบแล้วนะ รูปแบบที่สอง รูปแบบที่สอง เป็นแบบ ดอกไม้นะคะน้องสวยมากๆเลยค่ะ เป็นแบบดอกไม้นะคะ ส่วนแบบที่สาม ส่วนแบบที่สามที่ครูโบมี เป็นรูปหัวใจนะคะอ่าเด็กๆได้สังเกตลักษณะของกระดุมไปแล้ว เด็กๆลองเดาสิว่า เด็กๆลองทายสิว่าเราทั้งครูโบแล้วก็เด็กๆเราจะใช้เกณฑ์อะไรหรือใช้ลักษณะอะไรของกระดุมในการจำแนกประเภทของกระดุมออกเป็นกลุ่มๆดีคะ อืมตื่นเต้นจังเลย ไปค่ะ ไปทำกิจกรรมกันนะคะ มาค่ะ มาทำกิจกรรมไปพร้อมๆกับครูโบกันนะคะ ตัวอย่างแรกที่ครูโบจะพาเด็กๆจำแนกประเภทของกระดุมนะคะ ลักษณะที่เราจะใช้สังเกตนะคะก็คือ ลักษณะของสีนั่นเองค่ะ ถ้าสีไหนเหมือนกัน เราก็จะให้อยู่กลุ่มเดียวกัน ถ้าสีไหนแตกต่างกัน เราก็จะให้อยู่คนละกลุ่มกัน โอเคไหมคะ ตัวอย่างแรกเลย สีฟ้า เม็ดนี้ก็สีฟ้า เม็ดนี้ก็สีฟ้า ได้อยู่กลุ่มเดียวกันแล้วนะคะ ต่อไปเม็ดนี้สีแดง เม็ดนี้ก็สีแดง เม็ดนี้ก็สีแดง อยู่กลุ่มเดียวกันนะคะ ต่อไปเม็ดนี้สีขาว เม็ดนี้ก็สีขาว อยู่กลุ่มเดียวกันนะคะ เม็ดนี้สีเขียว เม็ดนี้ก็สีเขียว อยู่กลุ่มเดียวกันนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่า เมื่อแบ่งกลุ่มของกระดุมโดยใช้เกณฑ์ ลักษณะ ของกระดุมโดยจำแนกประเภทตามลักษณะของสี สามารถแบ่งกลุ่มกระดุมออกเป็นสี่กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มสีฟ้า กลุ่มสีแดง กลุ่มสีขาว และกลุ่มสีเขียวนั่นเองค่ะ อ่ามาดูตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สอง ครูโบจะจำแนกตามลักษณะอะไร ตามลักษณะขนาดนั่นเองนะคะ จะแบ่งได้กี่กลุ่ม อันนี้ใหญ่ อ่า ไว้ด้วยกัน อันนี้เล็ก ไว้ด้วยกัน ไว้ด้วยกันนะคะ อ่า พอแบ่งตามลักษณะขนาดของเม็ดกระดุมสามารถแบ่งได้กี่กลุ่มเอ่ยสามารถแบ่งได้สองกลุ่มถูกไหมคะก็คือกลุ่มขนาดใหญ่ กับกลุ่มขนาดเล็กถูกต้องไหมคะอืมต่อไปครูโบจะแบ่งตัวอย่างสุดท้ายแล้วครูโบจะแบ่งลักษณะตามลักษณะอะไรดี นั่นก็คือรูปร่างนั่นเองนะคะ อ่า สองเม็ดใหญ่นี้รูปร่างเป็นไงคะ ลักษณะเป็นแบบกลมๆใช่ไหมคะให้อยู่ด้วยกันเม็ดไหนกลมอีกเม็ดนี้ก็กลมเม็ดนี้ก็กลมเม็ดนี้ก็กลมนะคะอยู่ด้วยกันต่อไปเม็ดที่มีรูปร่างเหมือนดอกไม้ให้อยู่ด้วยกันเม็ดที่อยู่รูปร่างเหมือนหัวใจให้อยู่ด้วยกันเมื่อ ครูโบแบ่งลักษณะตามรูปร่างสามารถแบ่งออกได้เป็นสามกลุ่มด้วยกันนะคะก็คือกลุ่มที่เป็นรูปร่างวงกลมกลุ่มที่มีรูปร่างคล้ายดอกไม้และกลุ่มที่มีรูปร่างคล้ายรูปหัวใจนั่นเองค่ะการจำแนกประเภทไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆสามารถทำเล่น หรือ ทดลองได้เองที่บ้านได้ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ หลังจากที่ครูโบพาเด็กๆทำกิจกรรมแล้วนะคะเด็กๆก็เปิดแบบบันทึกกิจกรรมวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปที่หน้า สิบเจ็ด เลยนะคะเพื่อบันทึกผลการทำกิจกรรมซึ่งผลการจำแนกประเภทลักษณะของกระดุมที่เลือกใช้ในการจำแนกกลุ่มเด็กๆสามารถเลือกใช้ลักษณะไหนก็ได้นะคะที่ครูโบยกตัวอย่างให้ดูได้แก่สีรูปร่างแล้วก็ขนาดใช่ไหมคะจัดกลุ่มกระดุมได้กี่กลุ่มก็ตามที่ครูโบพาจัดกลุ่มเลยลักษณะอื่นๆที่สามารถนำมาใช้ในการจัดกลุ่มกระดุมได้อีกนั่นสิคะมีลักษณะอะไรอีกเด็กๆตอบคำถามได้เลยนะคะบันทึกผลลงไปเลยในหน้า สิบเจ็ด นะคะ มาอภิปรายหลังทำกิจกรรมที่สามจำแนกสิ่งของได้อย่างไรนะคะเพื่อง่ายต่อการตอบคำถามฉันรู้อะไรในหน้า สิบแปด และหน้า สิบเก้า นะคะ ข้อที่หนึ่งจากกิจกรรมนี้ใช้ลักษณะใดในการจำแนกกระดุมออกเป็นกลุ่มบ้าง อืมครูโบพาเด็กๆใช้ลักษณะอะไรในการจำแนกประเภทของกระดุมบ้างคะ คำตอบก็คือสีขนาดแล้วก็รูปร่างใช่ไหมคะ สอง เมื่อใช้ลักษณะของกระดุมที่แตกต่างกันในการจำแนกกระดุมกลุ่มของกระดุมเปลี่ยนไปหรือไม่อย่างไร ลักษณะที่ครูโบพาเด็กๆจำแนกมีลักษณะสีลักษณะขนาดแล้วก็ลักษณะรูปร่างของกระดุมใช่ไหมคะลักษณะทั้งทั้งสามลักษณะเนี่ยแตกต่างกัน ไม่เหมือนกัน กลุ่มของกระดุมเนี่ยเปลี่ยนไปหรือไม่ แล้วเปลี่ยนไปอย่างไร ไปดูเฉลยกันค่ะ กลุ่มของกระดุมก็เปลี่ยนไปนะคะ โดยกลุ่มของกระดุมจะเปลี่ยนไปตามลักษณะที่ใช้จำแนก เช่นใช้ลักษณะสีของกระดุมในการจำแนก จะมีการแบ่งกลุ่มของกระดุมแตกต่างกับการใช้ลักษณะขนาด หรือรูปร่างของกระดุมในการแบ่งกลุ่มนั่นเอง เด็กๆจำได้ไหม ครูโบแบ่งกลุ่มลักษณะสีได้ออกเป็นกี่กลุ่มคะ สี่กลุ่มถูกต้องไหมคะ แล้วขนาดล่ะ ลักษณะขนาดครูโบแบ่งได้กี่กลุ่ม สองกลุ่มถูกต้องไหมคะ แล้วลักษณะรูปร่างล่ะ ครูโบแบ่งได้กี่กลุ่ม สามกลุ่มถูกต้องไหมคะ เห็นไหมคะว่าลักษณะเปลี่ยนแปลงไป จำนวนกลุ่มก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนั่นเองค่ะ ข้อสาม นักเรียนคิดว่าการจำแนกกระดุมออกเป็นกลุ่มมีประโยชน์อย่างไรบ้าง อืม การที่เราจำแนกกระดุมออกเป็นกลุ่มต่างๆ ตามลักษณะสีหรือลักษณะขนาดหรือลักษณะรูปร่างที่ครูโบยกตัวอย่างให้เด็กๆดู มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะ คำตอบก็คือช่วยให้หยิบกระดุมใช้ได้ง่าย ค้นหากระดุมได้ง่าย สามารถเลือกกระดุมไปใช้ได้ง่าย ได้เหมาะสมได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ อยากจะใช้กระดุมสีแดงก็สามารถหยิบใช้ได้เลย อยากใช้กระดุมรูปหัวใจก็สามารถหยิบใช้ได้เลย อยากใช้กระดุมที่มีขนาดเม็ดใหญ่ๆ ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนั่นเองค่ะ เด็กๆลองทายสิคะ จะตอบกันได้ไหมเอ่ย มาทวนคำถามกันอีกรอบนึงนะคะ หลังจากทำกิจกรรมแล้ว เด็กๆสามารถตอบคำถามของครูโบได้หรือเปล่า หลังจากที่ครูโบถามไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ข้อที่หนึ่ง การจำแนกประเภทคืออะไร อืม การจำแนกประเภทคืออะไรคะ เด็กๆตอบครูโบได้ไหม คำตอบก็คือ การจำแนกประเภทคือการแยกสิ่งของออกเป็นกลุ่ม ตามลักษณะที่เหมือนกัน เช่น มีสีเหมือนกัน มีรูปร่างเหมือนกัน หรือใช้งานเหมือนกัน การจำแนกประเภท อะไรที่เหมือนกัน เราก็ให้อยู่กลุ่มเดียวกัน อะไรที่แตกต่างกัน เราก็ให้อยู่คนละกลุ่มนั่นเองค่ะ ส่วนข้อสอง การจำแนกประเภทนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือไม่ หรือมีประโยชน์หรือเปล่า อย่างไร อืม นั่นสิ มันนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้หรือเปล่า แล้วมันมีประโยชน์กับชีวิตประจำวันของเราหรือเปล่าคะ สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ แถมมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ เช่นการจัดตู้เสื้อผ้า แบ่งเสื้อผ้าออกเป็นกลุ่มเสื้อ กลุ่มกางเกง หรือการจัดของใช้ในครัว แบ่งออกเป็นกลุ่มจาน กลุ่มชาม เป็นต้นค่ะ หรือใกล้ตัวเด็กๆเลย การจัดกลุ่มของเล่นของเด็กๆ โดยแบ่งกลุ่มของเล่นที่ทำจากไม้ หรือแบ่งกลุ่มของเล่นที่ทำจากพลาสติกนั่นเองค่ะ ก็แบ่งออก แยกออกจากกันชัดเจนนะคะ ว่าทำจากไม้หรือทำจากพลาสติกนั่นเองค่ะ สรุปผลของกิจกรรมที่สามจำแนกสิ่งของได้อย่างไรนะคะ การจำแนกประเภทเป็นการจัดกลุ่มสิ่งของต่างๆ โดยใช้ลักษณะที่เหมือนหรือแตกต่างกัน อะไรที่เหมือนกัน เราก็จัดให้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน อะไรที่แตกต่างกัน เราก็จัดให้มันอยู่คนละกลุ่มนั่นเองค่ะ ซึ่งการจำแนกประเภทช่วยให้เราสามารถแยกสิ่งของที่มีลักษณะแตกต่างกันออกจากกันได้ และจัดกลุ่มสิ่งของนั้นใหม่ตามลักษณะที่เหมือนกันนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างเฉลยกิจกรรมที่สามจำแนกสิ่งของได้อย่างไรนะคะ อย่างที่ครูโบบอกไป ว่าครูโบพาเด็กๆทำกิจกรรมถึงสามลักษณะด้วยกันใช่ไหมคะ นั่นก็คือสีจำสีและรูปร่างแล้วก็ขนาดใช่ไหมคะ ซึ่งตัวอย่างที่ครูโบจะยกเนี่ยเป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ เด็กๆไม่จำเป็นต้องเอาตัวอย่างตามครูโบก็ได้นะคะ โอเคไหม ลักษณะของกระดุมที่เลือกใช้ในการจัดกลุ่มคือ สี ครูโบยกตัวอย่างสีนะคะ จัดกลุ่มกระดุมได้ทั้งหมดสี่กลุ่ม ดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง สีเขียว กลุ่มที่สอง สีฟ้า กลุ่มที่สาม สีขาว กลุ่มที่สี่ สีแดงนั่นเองค่ะ แล้วลักษณะอื่นๆที่สามารถนำมาใช้ในการจัดกระดุมได้อีก มีอะไรบ้าง ตัวอย่างเช่นนะคะ ขนาด รูปร่าง ลักษณะการใช้งาน จำนวนรูกระดุมนั่นเองค่ะ อืม ถ้าเด็กๆมีเพิ่มเติมจากนี้ เด็กๆสามารถเขียนลงไปได้เลยนะคะ มาดูตัวอย่างเฉลยฉันรู้อะไรในหน้า สิบแปด และหน้า สิบเก้า นะคะ ข้อที่หนึ่ง ในการจำแนกกระดุมออกเป็นกลุ่ม เราใช้ลักษณะอะไรได้บ้าง สี ลักษณะของสีนั่นเองค่ะ ลักษณะของขนาด ลักษณะรูปร่าง ลักษณะจำนวน และอื่นๆ เช่น จำนวนรูกระดุมค่ะ แต่เอ๊ะ ทำไมครูโบถึงไม่ติ๊กวัสดุนะ เพราะอะไรคะ เพราะกระดุมที่ครูโบใช้ล้วนแต่ทำมาจากอะไรคะ ทำมาจากพลาสติกทั้งหมดนั่นเองค่ะ ก็เลยไม่ใช้วัสดุค่ะ ข้อสองนะคะ เมื่อใช้ลักษณะที่แตกต่างกันในการจำแนกกระดุม จะจำแนกกระดุมออกเป็นกลุ่มได้เหมือนหรือแตกต่างกัน อืม ถ้าใช้ลักษณะที่แตกต่างกันในการจำแนกกระดุม จะจำแนกกระดุมออกเป็นกลุ่มได้เหมือนหรือแตกต่างกันเอ่ย คำตอบก็คือ แตกต่างกันนั่นเองค่ะ ข้อสามนะคะ จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการจำแนกประเภท เราสามารถจำแนกกระดุมออกเป็นกลุ่มได้โดยใช้ ใช้อะไรเอ่ย ใช้ลักษณะของกระดุมนั่นเองค่ะ ที่เหมือนกัน เช่น สี ขนาด รูปร่าง จำนวน วัสดุ จำนวนรูของกระดุมนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่นะคะ จากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไร เขาก็มีคำให้เด็กๆมานะคะ ก็คือคำว่าความเหมือน ประสบการณ์ และจัดกลุ่ม แล้วก็เขาเนี่ยก็ให้เด็กๆเลือกคำที่เขาให้มาเนี่ยไปเติมลงไปในช่องว่างนะคะ เด็กๆจะเลือกคำไหนเอ่ย การจำแนกประเภทเป็นการ จัดกลุ่มสิ่งต่างๆ โดยใช้อะไรคะ โดยใช้ความเหมือนหรือความแตกต่างมาจัดกลุ่มสิ่งของนั่นเองค่ะ อะไรที่เหมือนกันก็ให้อยู่กลุ่มเดียวกัน อะไรที่แตกต่างกันก็ให้อยู่คนละกลุ่มนั่นเองค่ะ ก็จบแล้วสำหรับกิจกรรมการจำแนกประเภททำได้อย่างไร ซึ่งกิจกรรมนี้ครูโบก็พาเด็กๆทำกิจกรรมจำแนกกระดุมใช่ไหมคะ ออกเป็นสามลักษณะด้วยกัน นั่นก็คือลักษณะของสี ลักษณะของขนาด แล้วก็ลักษณะของรูปร่างนั่นเองค่ะ ส่วนกิจกรรมต่อไปจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรเด็กๆ เปิดไปที่หน้า ยี่สิบ เลยนะคะ เป็นเรื่องที่สี่ ขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะ นั่นก็คือการพยากรณ์นั่นเองค่ะ อืม เด็กๆ ไปลองศึกษาดูก่อนกันก่อนได้เลยนะคะว่าการพยากรณ์คืออะไร นะคะ แล้วในชั่วโมงถัดไปครูโบจะพาเด็กๆ มาค้นหาคำตอบว่าการพยากรณ์คืออะไรนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย